โอ้เร็วๆหน่อยเด้อ จานกล้อง บรรยากาศเริ่มไม่ดีแล้วครับนะครับ พอตกเย็นขึ้นมานี่ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มมาเลยครับผม นี่ฮะ เราพยายามที่จะดึงดินออกให้ได้เยอะที่สุดครับเนี่ย ให้ไกลที่สุด ให้เป็นตัวกั้นน้ำตรงนั้นได้ดีที่สุดครับ เรากำลังกันน้ำล็อกที่2ครับ แจ๋วเลยครับผม มันก็มีไหลกลับมาขึ้นมาบ้างครับเป็นเรื่องปกติเนาะ ขี้เลน โอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เจาะดินเหนียวขึ้นไปปั้นใหม่ ดินเลนมันสามารถยัดออกไปได้ครับเพราะว่าดินเลนมันจะเป็นดิน มันจะ ข้อดีของมันคือเวลาดัน โยนไปว่าก็เอาปุ๋ยดันไปต่อมันก็จะไหลไปเรื่อยๆครับเพราะว่าทางนู้นเป็นน้ำเนาะ มันก็จะไหลลงไปในน้ำครับ ข้อดีของเลนก็มีนะครับ แต่ข้อเสียเยอะกว่าข้อดีครับผมเลน ทำงานลำบาก เสี่ยงสูง พลาดขึ้นมาได้จบ ไป เจาะโหลดพี่น้องเจาะโหลดไปนี่ฮะ ตักไม่หมดให้มันรู้ไปครับตักแม่งทั้งวันครับผม ต้องรีบออกเยอะๆครับถ้างั้นจะเกิดปัญหาครับถ้ารถ ดำมาเยอะนี่เราไม่สามารถที่จะมาโยนดินออกข้างได้นะครับปัญหาจะเกิดขึ้นนะครับผม เอาตรงไหนลูกพี่กล้อง นี่ หายืนท่าหมายกันครับเอียงไปก่อน นะ เราไปยืนให้มันชิดกับคันกันแนวให้เยอะที่สุดเพื่อที่จะเหวี่ยงดินออกไปให้ได้ไกลครับผม ถ้าเราสามารถยืนใกล้ได้ยืนใกล้แนวได้เราจะเหวี่ยงได้ไกล ทำอะไรเนี่ย เปิดทางน้ำแล้วครับโจ๊กครับนี่ฮะ อาจารย์กล้องครับเปิดน้ำไม่ไหลลงแล้ว เพื่อที่จะตักตรงนี้ครับให้ตักให้ง่าย เปิดแล้วก็กั้นน้ำไว้อย่าให้มาทางชัน เป็นได้ทั้งไม้แค่ขี้ฟันเป็นได้ทั้ง ที่เหยียบครับเรียกว่า สองประโยชน์ครับ แต่ฝนตกมาสนุกเลยครับผมงานนี้ จะเดินไหนเดินไปใกล้หรือเปล่า ลดความเสี่ยง เพิ่มความมั่นใจ ต้องรองด้วยไม้ครับผม ไปเลย จะขยับไปใกล้ครับให้ใกล้ที่สุดครับเพื่อที่จะดึงดินตรงนี้ไปให้ได้เยอะครับเนาะ ถ้าเดินไปอยู่ใกล้กันแนวเท่าไหร่เราก็ยิ่งโยนดินได้ไกล เดี๋ยวเลยครับทีนี้ โอ้ปลา สองสามตัวครับ ปลานิลน้อยเนาะ ปลานิลธรรมชาติครับ ให้มันไหลลงไปนู่นครับ แจ๋วเลยครับผม นี่ฮะยืนได้มั่นคงแล้ว ยืนได้มั่นคงแล้ว ผมไม่เอาแต่กล้องเอาไป ให้มันอยู่นี่ฮะ เอาปลาไปให้เอาปลาไปไว้ จวกครับโอ้เนี่ยวันนี้น่าจะได้ตรงนี้ครับเนี่ยที่ผมนั่งครับได้เยอะพอสมควรน่าจะหมดเสียด้วยซ้ำตรงนี้ครับ ไปเวียงไว้เลยอาจารย์กล้อง แจ๋วเลยแจ๋วเลยนี่ครับผลักลงไปครับ พอโยนไปก็ใช้ปุ้งกีได้ด้านหลังดันเข้าไปครับ นู่นครับดูครับ พายุฝนมาแล้วพี่น้องรีบจัดให้ได้เยอะที่สุดครับ รีบจัดอาจารย์กล้อง ถ้าตกลงมานี่ก็คือยากอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยเนาะ ทำงานก็ไม่ไหวทำงานก็ไม่ได้ก็ไม่เดิน อาจจะพรุ่งนี้ทำได้แต่รถขุด แต่รถดำวิ่งไม่ได้ก็เสียเวลาครับเนาะ น้องๆรถดำมาแล้วทีมงานรถดำเรามาแล้วก็อยากให้ได้งาน เราก็อยากได้งานเหมือนกันเลยครับ งานจะได้ออกหน่อย เอา เออ แจ๋วเลยครับ ยัดเข้าไปพี่น้องยัดเข้าไป ปั้นเป็นภูขึ้นมาก่อน ถ้าเอาดินออกโดยการใช้รถขุดครั้งเดียวออกไปก็เราก็จะไม่เปลืองค่ารถดำเนาะ มันก็เป็นการ save ลงมาบ้างเลยครับเพราะว่าถ้าใช้รถดำขึ้นทั้งหมดนี้เราก็โอ้โห หมดค่าเชื้อเพลิงในการขุดไม่พอหมดค่ารถดำอีก ครับตรงไหนที่ใช้รถดำได้เราก็ใช้ครับตรงไหนใช้ไม่ได้เราก็จะใช้รถขุดอย่างเงี้ยครับ ดันดินไป จกช่วยกันไปครับจะได้ง่ายครับ ถ้าเอาแต่ดินโคลนขึ้นไปก็รถวิ่งไม่ไหวครับ เนาะ ไม่เหลือครับผมดูสถานการณ์แล้วผมว่าไม่เหลือ ดูมืดสักขนาดนี้ครับดูนะ ดูครับบรรยากาศครับไม่น่าจะรอดครับ ปั๊บหยดมาแล้วครับผม ลงเม็ดมาแล้วครับ อาจารย์กองลุยลุยอาจารย์กองลุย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  เหลือเวลาทำงานอยู่ชั่วโมงนึงครับเนาะ ทางโน้นแอบลื่นครับเนาะ เอาให้ได้เยอะที่สุดครับอาจารย์ก้อง ทำแข่งกับฝนครับแข่งฟ้าเป็นฝนครับเนาะ เพิ่งได้วิ่งวันนี้ครับเนาะเมื่อวานก็วิ่งไม่ได้วันนี้เพิ่งได้วิ่งก็ ฝนจะมาอีกแล้วเพิ่งได้แห้งครับเนาะ ถ้าโชคดีก็ไม่ตก เราก็จะได้ทำงานต่ออีกพรุ่งนี้ครับเนาะ แต่ว่าถ้าโชคไม่ดีก็พรุ่งนี้ก็ต้องหยุดดีครับผม ถ้าบรรยากาศแบบนี้เนาะ เราก็ไม่สามารถที่ทำงานได้ครับทำงานหน้าฝน ยัดเข้าไปครับ ดูดีขึ้นมาเยอะเลยครับทีนี้ นี่ฮะยิ่งเข้าไปใกล้ยิ่งแต่ดีสำหรับพวกเราครับอ่ะดันเข้าไป ใกล้ก็ดันดินออกได้ ผลักดินออกได้ครับ ยิ่งใกล้ยิ่งไปได้ครับผลักออกไป แจ๋วครับมาถอยมาคืนครับผม จวก นี่ฮะ เจอเหนียวแล้วครับ ว่าไม่รอดครับดูน่าจะหนักเสียด้วยครับไม่รอดไม่พอหนักเสียด้วยซ้ำครับดูครับมืดตึ๊บไปแล้ว หรือว่าจะลอยไปที่อื่นนะก็ไม่ทราบเหมือนกัน โอ้โห ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจทีมงานของเราครับเสี่ยสุรัตน์บุรีรัมย์ครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ครับ จะได้ไม่พลาดแล้วก็กดกระดิ่งครับจะไม่พลาด การนำเสนอคลิปของเราทุกๆคลิปครับผม สวัสดีครับ